อ่ะโอเคครับ ก็มาถึงส่วนที่สองเรื่องของการใช้งานโปรแกรม CapCut ในเบื้องต้น เมื่อเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าที่ให้เราตั้งค่าก่อน ตั้งค่านะครับ โดยการกดที่ปุ่ม modify ด้านขวามือเนี่ย ก็จะเป็นการกำหนดค่าของวิดีโอที่เราจะเอามาเป็น output นะครับ ว่าเราต้องการเอาวิดีโอไปใช้ที่ไหน เช่นเอาไปลงบน YouTube ขนาดที่เหมาะสมนะครับ ก็ประมาณ Full เอช ดี นะครับ ก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือจะเป็น ทู เค โฟร์ เค อะไรเงี้ยนะครับ เราก็ต้องเลือกก่อน เป็นการกำหนดค่า output ก่อน ว่าวิดีโอของเราเนี่ยจะไปใช้ที่ไหนอะไรยังไง ก็มีการตั้งชื่อนะ มีการตั้งชื่อ อันนี้ อันนี้บอกนิดนึงก่อนนะครับ ตัวโปรแกรม CapCut เนี่ยครับ มันจะเก็บไฟล์ไว้ในโฟลเดอร์ของตัวโปรแกรมมันเอง ก็คือถ้าเกิดเราจะย้ายเครื่องหรืออะไรเงี้ย อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ต้องเข้าโฟลเดอร์ค่อนข้างลึก ค่อนข้างลึก เดี๋ยวตอนที่เราเข้าไปตั้งค่าจริง เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูเนาะ ตอน setup นะครับ ก็ setup ไปได้เลย คือโปรแกรมเนี่ยครับมัน login ได้ แต่เท่าที่ลองใช้ดูก็คือไม่มีผลอะไร login ได้นะครับ แต่ว่าเวลาเราย้ายเครื่องไปไป login เครื่องอื่น ไฟล์งานเราไม่ได้ตามไปด้วย มีการตั้งชื่อแล้วก็ save to มันจะ fix ไว้อยู่แล้วนะครับ ว่ามันเซฟไว้ที่ไหน เดี๋ยวตอนที่เราไปตั้งค่าเนี่ย เราต้องเข้าไปดูนะว่ามันเก็บงานไว้ที่ไหน แล้วก็ตัว material เนี่ยนะครับ มันจะเราจะกำหนดให้มันเก็บที่ไหน ถ้าเรากดว่า copy to project เนี่ย มันจะเอาเข้าไปไว้ในโฟลเดอร์ที่ลึกๆตรงนี้แหละ จะอยู่ใน user นะครับ account เรา ชื่อเราเนาะ ชื่อเครื่อง app data นะครับ แล้วก็เข้าไป local เข้าไปลึกๆเลย อาจจะเป็นการยากนิดนึง เพราะว่าบางตัวโฟลเดอร์เนี่ยมันซ่อนอยู่ อย่างเช่น app data เนี่ยครับ มันเป็นโฟลเดอร์ที่ hidden ไว้ มันซ่อนไว้ ก็ต้องไปเปิดอีก อาจจะยุ่งยากนิดนึง ถ้าเกิดใครอยากจะย้ายเครื่องหลังไมค์มาถามได้นะครับ ถ้าติ๊กตัวแรกเนี่ย copy to project มันจะเอาไฟล์วิดีโอของเราเนี่ยที่เราใช้ในการตัดต่อเนี่ย ก๊อปไปไว้ในโฟลเดอร์รวมกันหมดเลย อีกอันหนึ่งก็คือเก็บไว้ที่โฟลเดอร์เดิมที่เราตั้งไว้นี่แหละ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการแบบไหนเนาะ ถ้าสะดวกในการย้ายก็อาจจะก๊อปไปไว้ในโปรเจกต์ มันก็จะรวมไปเลย แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ย้ายเครื่องบ่อยๆ เราก็ติ๊กเลือกอันล่างได้ คราวนี้นะครับ มันก็จะมีเรื่องของอัตราส่วน อัตราส่วน สี่ต่อสาม สิบหกต่อเก้า ก็ส่วนใหญ่ปัจจุบันก็จะเป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ จอจะเป็น เป็น wide screen นะครับ เป็นแนวกว้างนิดหนึ่งนะครับ resolution เนี่ยนะครับ เราสามารถตั้งได้ว่าจะเป็นขนาด Full เอช ดี เป็น ทู เค เป็น โฟร์ เค อะไรเงี้ยนะครับ Frame per sec ขออนุญาตนะ คร่าวๆนิดหนึ่ง ในส่วนของอัตราส่วนเนี่ยนะครับ มันก็จะมีที่นิยมกันก็คือ สี่ต่อสาม กับ สิบหกต่อเก้า นะครับ เหมือนเหมือนหน้าจอ PowerPoint เราครับ เวลาเราทำ PowerPoint สอนนักศึกษาเนี่ย มันก็จะมี สิบหกต่อเก้า กับ สี่ต่อสาม เหมือนกัน ก็อาจจะคุ้นคุ้นชินกันมากกว่านะครับ ก็คือ สอง อัตราส่วนนี้ หรือเป็น wide มากๆเนี่ยก็ก็เลือกใช้กันได้เลยนะครับ ว่าจะใช้ขนาดเท่าไหร่ ต่อมานะครับ ก็เป็นการตั้งค่าขนาดของวิดีโอที่เราต้องการนำเสนอ อันเนี้ยนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ก็คือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ คูณ หนึ่งเก้าสองศูนย์ อันนี้ก็คือจะเรียกอีกอย่างว่าว่าเป็น Full เอช ดี นะ ถ้าเกิดเป็น เอช ดี เนี่ยก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ถ้าเป็น Full เอช ดี ก็คือเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เวลาที่เราไปซื้อจอมอนิเตอร์นะครับ หรือซื้อคอมพิวเตอร์ หรือซื้อทีวีกันแล้วแต่เนี่ย มันก็จะมีความละเอียดตรงนี้ให้นะ ให้เราเลือกอย่างเช่นเป็น Full เอช ดี เป็น โฟร์ เค ใช่ไหมครับ อะไรพวกนี้ อ่า อันนี้ อันนี้คือขนาดเปรียบเทียบกันเนาะนะครับ สี่ต่อสามกับ สิบหกต่อเก้า ถ้า สี่ต่อสาม เนี่ยจะเป็นจอเหมือนจอรุ่นเก่าๆอะครับ ที่เราพบเห็นนะ เมื่อก่อนนี้ที่เราใช้ก็จะเป็น สี่ต่อสาม ปัจจุบันก็จะเป็นจอ สิบหกต่อเก้า ค่อนข้างกว้างมากขึ้น อ่า อันนี้ก็เป็นขนาด YouTube มาตรฐานนะครับ ก็จะมีตั้งแต่นะครับ เนี่ย ไล่มาเลยนะครับ สองร้อยยี่สิบ พี สามร้อยหกสิบ พี สี่ร้อยแปดสิบ พี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือ Full เอช ดี นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ ทู เค โฟร์ เค เนี่ยก็ ทู เค นะครับ โฟร์ เค ส่วนต่อมานะครับ เดี๋ยวตรงนี้เข้าไปดูทีหลังเนาะ เป็นการเหมือนเปิดฟังก์ชัน proxy ตรงนี้ครับ เป็นฟังก์ชันที่ออกมารองรับเครื่องที่อาจจะแบบสเปคไม่ค่อยแรง อาจจะทำงานได้ช้าในงานวิดีโออะไรพวกนี้ proxy เนี่ยเป็นเหมือนกับการทำให้เราดู preview ในเครื่องเราเนี่ย ดูความละเอียดที่ต่ำลงมา เวลาที่เราตัดต่อครับ เราจะดูที่ความละเอียดในการ preview ที่ต่ำเพื่อให้ความเร็วในการทำงานมันมันดีขึ้นนะครับ แต่เวลาที่เราไป Export ไปใช้งานจริงเนี่ย มันจะไปเรียกใช้ไฟล์จริงๆที่ที่มีความละเอียดสูงนะครับ ที่เราถ่ายมานี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ช่วยในการทำงานสำหรับเครื่องที่ไม่ได้มีความเร็วเยอะก็เปิด proxy ได้ Frame per sec เฟรมต่อวินาที อันนี้ก็เป็นเหมือนกับหนังภาพยนตร์หรือแอนิเมชันที่เวลาที่เราเห็นนะครับ เห็นภาพเนี่ยหนึ่งวินาทีเนี่ย สมมติเราเห็นภาพ ยี่สิบสี่ ภาพ หรือ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เฟรมเนี่ย ลองดูเปรียบเทียบกันนะครับ ความ smooth เห็นไหมครับ ลูกบอลกระเด้ง ยี่สิบสี่ เฟรมเรายังเห็น เรายังเห็นลูกบอลมันซ้อนกันหลาย ๆ หลาย ๆ อันเนาะ พอมาดู สามสิบ เฟรม หกสิบ เฟรมเนี่ย เราจะเห็นความแตกต่างครับ ลูกบอลมันจะแบบไม่ได้แบบเด้งแล้วเห็นว่าเป็นภาพซ้อน หกสิบ เฟรมก็คือ หนึ่ง วินาทีเราเห็นภาพ หกสิบ ภาพ นะครับ run หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับหกสิบภาพในหนึ่งวินาทีเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะ smooth มากกว่า ตรงเนี้ยเราก็ต้องลองลองดูเนาะว่าเราถ่ายเอาไปทำอะไร เอาไปแสดงผลที่ไหน แล้วงานของเราเนี่ยมันต้องการ frame per sec ที่สูงหรือเปล่า เพราะว่ามันต้องแลกมาด้วยกับขนาดด้วยครับ เพราะเวลาเวลาที่เราสมมติเราเราถ่าย เราก็ต้องเลือก หกสิบ เฟรม สมมติต้องการ หกสิบ เฟรมตั้งแต่แรกเนี่ยเราต้องถ่าย หกสิบ เฟรมเลย ไม่ใช่ว่าถ่าย สามสิบ เฟรมแล้วมามาทำ หกสิบ เฟรมทีหลังอะไรเงี้ย เราต้องถ่าย frame per sec เนี่ยให้เหมาะกับงานเราตั้งแต่แรกเลย เอฟ พี เอส สูงเนี่ยขนาดไฟล์มันจะใหญ่ มันก็จะกินทรัพยากรของเครื่องเราเยอะขึ้นนะทำงานหนักขึ้น แลกมาด้วยกับคุณภาพงานที่ดีขึ้น อันนี้เป็นส่วนประกอบของ Timeline ใช้ในการตัดต่อนะครับ ก็จะมีตัวที่เป็นแถบที่ใช้ในการวางวิดีโอ ไฟล์เสียง ภาพนิ่ง หรือ Sound Effect ต่างๆ พวกนี้นะครับ เราก็สามารถวางตรงแถบนะครับไทม์ไลน์ตรงนี้ได้เลย อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือตัว Playhead หรือหัวอ่านนั่นแหละนะครับ ก็คือเป็นแถบที่ใช้ในการเล่นตัววิดีโอ preview ดูนะครับ ประมาณนี้